กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ Couroland นะฮะเกมแนวตั้งมาใหม่ภาพสวยมากนะฮะ ก็มีทั้ง Android นะ iOS นะครับผมแล้วก็ Android จะต้องเล่น APK นะฮะ แล้วก็ฝากร้านเติมเกมนะ O Top Up ด้วยนะตอนนี้เกม Undecember นะฮะ ใครจะเติมเกมนี้ก็ไปที่เพจเราได้เลยครับจะมีแอดมินคอยบริการเนาะแล้วก็มีเกมใน store ไทยใหญ่ๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact และ Tactics 2 นะฮะ Diablo มีทุกอย่างนะฮะ ตอนนี้ก็ไปดูได้เลยนะฮะที่เพจจะเติมแพ็คไหนนะฮะทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะครับผมนะ มาดูเกมนี้กันครับผม ผมเห็นแล้ว ตอนโหลดภาพสวยจัดนะฮะ เขาให้เลือกตัวละครให้ create เนาะว่าจะเล่นสายอะไรนะฮะ ผมขอเลือก mage แล้วกันนะผม นะ เพิ่งเคยเห็นนะ เกมแบบแนว idle ไม่ให้เลือก อาชีพด้วยนะผมเนาะ อย่างเงี้ยก็น่ารักสดใส นี่มาถึงก็กดต่อสู้นะผม มันก็จะตีเองให้นะประมาณนี้เลยนะ เห็น skill ไหมครับ skill จะอยู่ขวาล่าง นะฮะ3 skill นะผม เนี่ยด่านหนึ่งมาอย่างไว นี่เขาให้ไปตรวจดูที่กล่องนะฮะเขาจะแถมของให้ อันนี้ก็เป็นอาวุธเนาะประมาณให้เราเลือกเหรอ เขาก็แนะนำเหรอประมาณนี้นะ นี่แถมมาแล้วก็ใส่ให้เต็มที่เลยครับผม พอเราเล่นเป็นอาชีพเวทตัวหลักนะ แล้วก็ต่อสู้ นะฮะตอนนี้เซิร์ฟมันจะหน่วงไม่หน่วงหรอก lag ๆหน่อยนิดนึงเพราะว่าคนเล่นเยอะนะฮะเซิร์ฟมันแดงแล้วตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะฮะ อันนี้เป็นไฟล์ APK นะส่วน Android Store นอกส่วน iOS นะฮะน่าจะมี ถ้ามีลิงก์ก็ผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะ กรุณา choose partner อ๋อให้หา partner นะฮะ partner เราเอาเป็นสายแท้งไหมเพราะว่าเราเป็น เพราะว่าเราเป็นเวทแล้วไง โอเค ได้อีกไหม โอเค ผมก็เลือกทั้งแท้งทั้งธนูแล้วก็เวทเนาะ ก็ลองเข้าโจมตีศัตรูนะฮะ skill มันจะทำงาน auto นะฮะถ้าเราจะกดเองก็ไม่ทันหรอกเพราะว่า มันเยอะอะเนาะ idle แนวตั้งนะฮะ มี3 skill เลยนะผมนี่อัพน้ำยาอัพตัวละครเนาะ เนี่ยโจมตีไป ผมว่างาน artwork สวยนะฮะ artwork สวย ภาพนี้แจ่มมาก แล้วก็ได้รับของตามด่านด้วยนะ นี่เขายังไม่เลิกสอนเนี่ยเดี๋ยวนี้จุดแดงๆเนี่ยเรารับให้หมดเลยนะฮะ ไม่มีภาษาไทยนะ น่าจะมีแต่ภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟนอกเนาะ เขาบอกให้คลิก tower นะฮะ อ๋อ มาถึงก็ไต่หอคอยได้เลยนะฮะ ศัตรูตายก่อนวะ skill ถ้าไม่ตายผมยังไม่เห็นความอลังการเลยนะ เนี่ย ก็ทำตามที่เขาสอน นะ ให้เลือกเหรอ ใช่เปล่าวะ <laughs> Time Power คืออะไรวะ อ๋อ นี่ไง เก็บของครับตามเวลาเนี่ย idle ตรงนี้นะ เป็นหลอดนาฬิกาทรายนะผม มันเลิกสอนแล้ว แล้วก็ลองดูนะฮะ เก็บอะไรไป sign in นะฮะ อันนี้ก็ รับของไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องเนาะ อ่ะ ก็แจกค่อนข้างจะโอเคแหละนะครับผม อันนี้ซื้อนะฮะ ซื้อได้ จำกัด2ครั้ง อันนี้เป็นกล่อง AFK อยู่ขวามือตามเวลา ประมาณนั้น โลนี่คืออัพตัวละคร นี่ อัพเกรด นี่ผมอัพเลเวล 40 เลยนะฮะ ตันแล้วตัวนี้ skill นะฮะ สามารถอัพได้นะผม นะ อัพให้หมดเลยนะผม อัพจนมันตันได้เลยนะ นะ จนน้ำยาหมดนะ หมดแล้วก็ reset skill ได้ด้วยนะ ถ้าไม่พอใจ การ์ดก็คือเราใส่ไปแล้วนะฮะ เหมือน artifact นะ เราใส่ไปอีกนะ เพิ่มความสามารถ รีฟิน อันนี้คือ ก็ใช้ผงใช้เหรียญนะฮะอัพ นะฮะให้หมด ประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้เราใส่อะไรได้ ไม่มีแล้วก็ adventure นะต่อสู้ต่อ ไม่มีอะไรยากครับง่ายๆเลย ถ้าศัตรูมันสู้เราไม่ได้เลยเอ้ยศัตรูแข็งแกร่งแล้วก็มาอัพอย่างนี้นะผม เนี่ยแล้วก็มี next auto ด่านไปเรื่อยๆนะผม เห็นไหมมันจะมี auto next ด่านไปเลยอัตโนมัตินะอย่างเงี้ยสมมติเราตั้งไว้ โอ้ด่านเยอะมากนะฮะ เนี่ยไม่ต้องเข้าออกนะฮะกดอย่างเงี้ยเรื่อยๆเอายังไม่ได้ต้องเลเวล8ก่อน ต้องเลเวล8ก่อนนะจะ next auto ด่านไปเรื่อยๆได้เลยครับผมเนี่ย อันนี้มีของขวัญให้ก็เก็บไปนะฮะ อันนี้ก็มีของให้นะฮะ น่าจะอยู่ในกระเป๋า ก็เป็นแนว idle นะภาพสวย ระบบก็ไม่ได้ยากนะใครที่ชอบแนวตั้งก็จัดไปนะฮะอีเวนต์ก็ประกาศบอกอยู่นะว่าวันนี้มาได้อะไรนะฮะ ต้องเล่นเรื่อยๆนะทำตาม quest เรื่อยๆ นี่ไม่มีอะไรแล้วจุดแดงๆหายไปหมดแล้วก็สู้อย่างเดียวตอนนี้ นี่สับประหลาดก็ไม่ได้ยาก อัพตัวหลักของเรานะให้เต็มๆไปเลยครับตัวเดียว รับรองแรงแน่นะฮะ แรกๆอย่างเงี้ยง่ายครับหลังๆนี่คือดูนะศัตรูต้องเลเวลเยอะกว่านี้นะดูดิ ด่านมันมีเยอะมากนะอันนี้ผมก็เล่นตั้งแต่ตอนแรกมันก็ไม่ได้ยากนะดูศัตรูเลเวล3ตัวแบกของผมผู้หญิงก็เลเวล40แล้วนะฮะ นี่ศัตรูต่อ ต้านทานเราไม่ได้แล้วผม โอ้โหด่านแรกมี60กว่าด่านเลยเหรอ นี่ศัตรูเริ่มเลเวล4ก็ไม่มีอะไรมากครับเล่นไปเรื่อยเพลินๆนะฮะ ถ้าจะยากอีกทีนึงก็นุ่นแหละนะผม นี่กด skip ข้ามได้ด้วย ใช่ป่าวะ นี่กดได้ไหม ไม่ได้วะ เหมือนมันยอมนะ เหมือนกดออกยอมแพ้อะไรเงี้ย60กว่าด่านนะครับผม <laughs> โอ้โหเว็บแรก ตีจนตาเหลือกอ่ะเอาง่ายๆนะเห็นไหม64 ด่านเว็บแรกนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเลยครับตอนแรกผมเห็นอุ้ยภาพสวยวันนึกว่าจะเอ้ยแบบ idle แบบมันๆหน่อยนะอันนี้เป็น idle แบบ ถ้าพูดง่ายๆคือเล่นแบบเบื่อเลยแหละ <laughs> มันไม่มีอะไรครับนอกจากตีๆแล้วก็หาอุปกรณ์นะฮะ ระบบยังไม่เห็นมีอะไรมากกว่านี้เลย แต่ก็ไม่แน่ครับเล่นไปเรื่อยๆระบบอาจจะเปิดเรื่อยๆนะฮะ นี่ผมจะไปด่าน20แล้วเนี่ย เดี๋ยวลองออกไปดูระบบข้างนอกกันว่ามีอะไร เนี่ยทาวไปดูก่อนมีอะไรบ้าง ก็มีแต่อัปเกรดเหมือนเดิมปกตินะฮะ ก็ไต่หอคอย World Stone นะฮะ อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบ ใช้หินในการวางว่าจะเอาแบบเอฟเฟกต์อันไหนอะไรยังไงนะฮะ ธาตุอะไรสีอะไรนะผมเนาะประมาณนี้ ก็ดูเอาแล้วกันว่าธาตุอะไรเล่นใช้อะไรนะผม นี่ก็อัพไป นี่อัพเสร็จแล้วอันนี้ก็อัพไป มันจะมีของใครของมันอยู่นะสีอะ เป็นคอเนาะ เพิ่มความสามารถ ก็เล่นเรื่อยๆระบบจะเปิดอันนี้ก็เป็น อันนี้จะเป็นเคลียร์อิด อะไรสักอย่างวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะฮะ ตั้งค่า ไม่มีภาษาไทยนะฮะ อันนี้ก็อัปเกรดตัวละครธรรมดาปกติ หอคอยนะฮะ ถ้าเราไม่ผ่านหรือไม่มีอะไรก็มาไต่หอคอยได้เนาะ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเกมก็ไม่ได้ยุ่งยากครับอัพตัวละครเพื่อจะไต่ด่าน ผ่านด่านอย่างเดียวเนาะแล้วก็สามารถ อัพตัวละครหลักผมว่าอัพตัวละครหลักดีกว่าแล้วก็ระบบคงจะเปิดเรื่อยๆแหละแต่ว่า ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ idle ภาพสวย ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ระบบมันยังไม่เปิดเยอะนะฮะครับอาวุธ มีมิตินู่นมิตินี่อย่างเงี้ยเยอะอย่างนะฮะก็มาลองเล่นดูนะฮะ เกมใหม่ store นอกเนาะก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม